สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Blue Shark วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในหัวข้อเรื่อง Divergence เทคนิควันนี้เรื่อง Divergence ปกติแล้วเพื่อนๆอาจจะสามารถใช้ดูจาก indicator ต่างๆได้ เช่น เอ็ม เอ ซี ดี หรือ อาร์ เอส ไอ แต่ว่าวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการดู Divergence แบบดูเป็น Price Action เทียบคู่เงินกัน คลิปนี้ต้องให้เครดิตทาง ไอ ซี ที เพราะว่าผมได้นำความรู้เทคนิคเขามาช่วยแชร์ในช่องนี้ โอเคครับ ผมจะยกตัวอย่างสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่อง Divergence ก่อน คือเรารอให้กราฟกับ Indicator นะครับ มันสวนทางกัน สมมติอันนี้กราฟวิ่งทำ lower low นะครับ ข้างล่าง แต่ว่าสมมติว่าถ้า เอ็ม เอ ซี ดี Indicator เอ็ม เอ ซี ดี เขายกตัวขึ้น อย่างเงี้ยบริเวณนี้คือ Divergence ครับ ส่วนในขาลงก็เช่นกัน นะครับ อย่างนี้คือ Divergence ในขาลง โอเค ก่อนอื่นเลยผมจะยกตัวอย่างของ เอ็ม เอ ซี ดี ก่อน คือการดู Divergence แบบใช้ Indicator ก่อนนะครับ เผื่อสำหรับท่านใดมือใหม่ ยังไม่ทราบจะได้เข้าใจไปตามๆกัน แต่ผมจะพูดย่อๆนะครับสำหรับการใช้ Indicator ดู Divergence โอเค สมมติคู่เงินนี้ครับ Euro ยู เอส ดี ที่ทำเฟรม เอช โฟร์ บริเวณ Divergence คือตรงนี้ครับ เห็นครับ อันนี้เขาลง แต่อันนี้เขาขึ้นนะครับ ก็สามารถหาจับจังหวะ buy ได้นะครับ แต่บางทีเราจะเห็นว่าการดู Divergence โดยใช้ Indicator บางครั้งมันก็พลาดนะครับ บางครั้งมัน Divergence แล้วมันก็มันก็ไม่ reverse มันก็ไม่กราฟมันก็ไม่วิ่งไปในทางที่เราต้องการจะกด buy หรือกด sell เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการดู Divergence แบบเทียบค่าเงินกัน อย่างเช่น อันนี้ Euro ยู เอส ดี เพื่อนๆต้องหาคู่เงินที่วิ่งสอดคล้องไปในทางเดียวกันเพื่อเอามาเทียบกัน ในกรณีนี้ที่ผมจะเอามาใช้เทียบก็คือคู่เงิน จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ ขออนุญาตเซตกราฟแป๊บหนึ่ง โอเค ซึ่งอันนี้วิธีที่ผมจะบอกต่อไปเนี่ยครับ ผมก็ค่อนข้างใช้เป็นการส่วนตัวบ่อยเหมือนกัน เพื่อนๆลองเอาไปศึกษาและปรับใช้ดูเผื่อจะใช้เทรด แต่ว่าผมจะใช้เป็นการเทรดเก็บสั้นๆ บางวันถ้ามีโอกาสผมก็ดูจังหวะแล้วก็เข้าเทรดนะครับ สมมติอยู่ใน time frame สิบห้า นาที อันนี้ที่ผมชอบใช้เป็นการส่วนตัว อันนี้ผมก็จะส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเล่นเป็น session ด้วยก็คือรอเล่นตอนไอ้ตลาดลอนดอนหรือนิวยอร์กนะครับ นี่ที่ผมตีเส้นแบ่งๆไว้เนี่ย อันนี้คือเส้นภายในสีเหลืองเนี่ยครับ คือตลาดลอนดอน ภายในสีเขียวตลาดนิวยอร์ก เพราะฉะนั้นผมก็จะรอให้มันเกิด Divergence ในบริเวณสีเหลืองหรือไม่ก็สีเขียว เพราะว่านอกลอนดอนกับนิวยอร์กผมจะไม่ค่อยเทรดนะครับ โดยใช้วิธีนี้ โอเคเรามาเริ่มกันครับ ผมจะอธิบายไปทีละขั้นทีละตอน ก่อนอื่นเลยเราจะหา Divergence ในบริเวณเนี่ยช่องสีเหลืองหรือว่าสีเขียว เรามาไล่ดูไปทีละวันครับสมมติอันนี้ภาพรวมเป็นตลาดขาลงเรารู้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเล่นพยายามฝั่ง sell เทรดฝั่ง sell บริเวณนี้นะครับ แถบสีเหลืองไม่เกิด Divergence นะครับ แล้วก็ข้ามไป มันจะมาเกิดบริเวณวันนี้ ผมตีให้ดู นี้เกิดในสีเขียวเห็นไหมครับ อันนี้เขายกตัวสูงขึ้น แต่อันนี้เขากดต่ำลง เพราะฉะนั้น ผมก็รู้แล้วว่าผมควร sell เพราะมัน divergence กันละ แล้วก็ดูโครงสร้างก็เป็นขาลงนะครับ ผมก็จะ sell อย่างต่ำถึงประมาณนี้ดังนั้นอีกคำถามหนึ่งคือถ้าเกิด divergence แบบนี้แล้ว เราจะเลือก sell คู่ไหน เพราะว่าข้างบนเป็น Euro ยู เอส ข้างล่างเป็น จี บี พี ยู เอส ดี ผมจะเปิดให้ดู โอเค ข้างล่างเป็น จี บี พี ยู เอส ดี แบบนี้นะครับ ผมจะเลือก sell คู่ที่ว่า มัน Divergence โดยที่ว่าถ้าถ้าในขาลงเขาทำตัว lower low แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้จะสังเกตได้ว่ามันก็วิ่งลงทั้งคู่ เพราะอย่างที่ผมบอกตอนแรกว่า มันสอดคล้องไปในทางเดียวกันสองคู่เงินนี้เขาจะลงหรือจะขึ้นก็จะไปในทางเดียวกัน แต่ว่าพอจังหวะเกิด Divergence ผมจะเลือก sell ที่คู่นี้ครับ เพราะว่ามัน sell แล้วมันก็ทำ lower low นะครับ อันนี้เขายก high ขึ้น ผมก็จะปล่อยไว้ เอาแค่ดูว่ามันเป็น Divergence พอเมื่อราคาลงทำตัวทำตัว lower low เกิด Divergence อันนี้นะ time frame สิบห้า นาที เพื่อนๆก็สามารถไปหาจังหวะเข้าใน time frame ย่อยลงไว้ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะตีโซนไว้ว่าจะ ที พี ประมาณนี้ โอเค จากนั้นแล้วก็ลองไปดูในหนึ่งนาที เผื่อถ้ามีจังหวะเข้า อันนี้คือช่วงตลาดนิวยอร์กโซน เพราะมันอยู่ในโซนสีเขียวที่ผมได้ตั้งตีเส้นเอาไว้ เห็นไหมครับ ตลาดก็ CHoCH ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ตี order block ตรงนี้นะครับ บางคนจะ safe safe หน่อยก็ถึงปลายสุดนี่เลยก็ได้ครับ อันนี้เป็นการเก็บสั้นๆ อย่างที่ผมบอกตอนแรกครับ risk reward อาจจะไม่ได้เยอะขนาดเป็นหนึ่งต่อสิบหรืออะไร แต่ว่าผมว่ามันก็โอเคแล้วครับสำหรับเทรดรายวัน เพราะอย่างคู่นี้นี่ก็เห็นประมาณ สี่จุดเก้า ก็เกือบเกือบห้าครับ risk reward ลองมาดูกันใหม่ หรือเพื่อนๆมีเทคนิคการเข้าใน time frame เล็กอย่างไรก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ไม่ได้จำเป็นว่าต้องรอเข้าที่ order block เสมอไป บางคนตี Fibo แล้วก็รอย่อขึ้นไปถึงโซนแล้วก็เข้าอะไรมันก็มีหลายเทคนิคครับ แล้วแต่ บริเวณนี้ก็เหมือนกันครับ Divergence ปึ๊บ ฉะนั้นเหมือนเดิมผมก็จะตี target ไว้ก่อน ผมจะ sell ถึงประมาณไหนเราจะได้รู้ โอเค ผมก็จะไปรอเข้าใน time frame เล็กคือหนึ่งนาทีนะครับเขาก็ CHoCH ตรงนี้ลงมา แล้วก็ตีโซนบนแบบนี้ ก็เข้าเทรด ก็กด sell นี่คู่นี้ก็ได้ประมาณหนึ่งต่อเก้า คือเทรดปิด buy ในวันค่อนข้างจะเป็นแบบ scalping ด้วยซ้ำ เพราะว่าใช้เวลาน้อยมาก ถ้าเรานับจากจังหวะที่เราเข้าออเดอร์เดี๋ยวผมจะ กลับให้ดูว่า อันนี้ใช้แค่ชั่วโมงกว่าก็ take profit นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกเส้นแบ่งเวลาให้ ผมจะเปิด Indicator Show Setting ให้เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปใช้ตาม นะครับ หรือถ้าใคร อยากเทรดแนวไหนก็แล้วแต่ครับ สะดวก โอเคมาต่อวันนี้ บริเวณช่องสีเหลืองคือตลาดลอนดอน ผมยังไม่เห็น Divergence กับข้างล่าง ผมก็ปล่อย สีเขียวก็ไม่เกิด ฉะนั้นวันนี้ผมก็จะไม่เข้า ด้วยวิธีนี้นะครับ แต่อาจจะไปเข้าโดยวิธีอื่น เช่นดู โซน order block ดูนู่นนี่ แต่วันนี้ผมจะพูดแค่หัวข้อ Divergence โอเค ผมจะลองย้อนดูให้อีกสักตัวอย่างหนึ่ง ผมจะหาจังหวะเกิด Divergence ในบริเวณ โซน เวลาที่ผมต้องการ ตรงนี้ก็ Divergence ครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ผมก็จะเลือกเข้าที่ Euro ยู เอส ดี แล้วตอนนี้ เพราะว่า มันทำตัว lower low และอยู่ในขาลง ก็จะมาดู time frame เล็กและหาจังหวะเข้าเช่นเคย เราดูว่า time frame เล็กเขามีโอกาสให้เข้าหรือเปล่า โอเคผมกราฟผมย้อนไม่ได้ถึงนั่นนะ ขอลองเปิดสักสามนาที ดูจังหวะเข้า นี่เขาลงมาแล้วเขาหลุดไปเลย ซึ่งผมคาดว่าถ้าดู ในหนึ่งนาทีอาจจะหาจังหวะเข้าได้ครับ ไม่เป็นไร ประมาณนี้ครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปฝึกฝึกดู Divergence กัน ดูหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก เอาเส้นนี้ออกก็ได้ คือมาเล่นนอกกรอบเวลานี้ก็ได้ โดยปกติแล้ว ผมจะลบพวกนี้ออก โอเค นะครับ จังหวะนี้ ขึ้น อันนี้ลงนะครับ ก็เป็น Divergence แล้วก็เลือกเข้าคู่ข้างล่าง เพราะมันทำตัว lower low ตี Divergence อีกสักคู่หนึ่งความจริงแล้วมันใช้ได้กับทุกๆ time frame อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะจับคู่ time frame ใหญ่กับ time frame ย่อยเป็นกี่นาที กี่ชั่วโมงบ้างนะนะครับ แล้วแต่จังหวะนี้ครับ นี่เขาทำโล อันนี้เขายกไฮขึ้น อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะ sell ข้างบนนะครับ sell อย่างน้อยก็ให้ถึง structure low เดิมก่อนหน้า ถ้าใครอยากจะลากไปมากกว่านั้นก็แล้วแต่ไปดูฝั่งซ้ายนะครับ โซนต่างๆนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดการดู take profit ระยะ โอเคครับ ลองไปฝึกปรับใช้กันดู แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิด Indicator เผื่อเพื่อนๆอยากจะใช้ในการแบ่งเวลาบ้าง เผื่อบางคนชอบเทรดเป็นช่วงตลาดลอนดอนหรือนิวยอร์กนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องกดตรงนี้ครับ เวลาข้างล่างเนี่ยขึ้นมาให้เลือกเป็นเวลานิวยอร์ก ยู ที ซี ลบสี่ที่เขียนว่านิวยอร์กปุ๊บ แล้วก็เอา indicator ตัวนี้ vertical line timeline ไปดูใน setting สีพวกนี้แล้วแต่จะเซตนะครับ Input อันแรกผมใส่ศูนย์คือเวลาเที่ยงคืนของนิวยอร์กก็คือเส้นเส้นสีฟ้า ผมใส่ศูนย์นะครับ คือเวลาตลาดเปิดปิดนิวยอร์กเขาจะนับเหมือนเป็นวันใหม่ของนิวยอร์กโอเค อันที่หนึ่งก็สองถึงห้าโมงนะครับ เวลานิวยอร์กก็คือเส้นสีเหลือง ก็คือจะอยู่ในช่วงตลาดลอนดอน แล้วก็เจ็ดถึงสิบนิวยอร์ก time จะขึ้นอยู่กับตลาดนิวยอร์กจริงๆนะครับ สีเหลืองช่วงลอนดอน สีเขียวช่วงนิวยอร์ก สีฟ้าคือเส้นเปิดปิดวัน ถ้านับตามนิวยอร์กหรือนับตามอเมริกาที่เขาเล่นกันนะครับ เพื่อนๆ ท่านใดจะลองเอาเทคนิคนี้ไปลองศึกษาและปรับใช้ก็ลองดูครับ เอามาเพื่อเป็นการ confirm ในการก่อนเข้าอีกทีหนึ่งก็ได้ครับว่าตลาดเขาจะลงจริงๆแล้วเขา divergence แล้วหรืออะไรยังไงนะครับ มันก็ใช้สามารถประกอบกันได้ โอเคครับ วันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใด อยากได้เทคนิคต่างๆเพิ่มก็สามารถ ติดต่อ inbox เข้ามาเพื่อสอบถามเรื่องคอร์สได้นะครับ